พบกับริตาพยากรณ์นะคะอัมบิการิตานะคะ คลิปพิเศษนะคะในวันนี้ได้รับสารจากครุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะให้มาส่งต่อพลังงานบวกนะคะพลังงานที่ ทำให้ทุกคนนะคะมี พลังในการยืนหยัดอยู่บนโลกใบนี้ได้ด้วยพลังงานดีๆก็เดี๋ยวขอมอบให้กับทุกคนในการเปิดนะคะส่งสารจาก เชื่อมกับพลังงานไพ่ศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ กับ สิ่งที่ส่งออกมาจาก พลังงานอันลี้ลับ อีกมุมหนึ่งนะคะถ้าใครเชื่อนะคุณก็จะได้รับสิ่งที่เราเชื่อนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่ทาโร่ก่อนเลยละกันในช่วงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกกับคุณ ยังไงและก็เดินจะเดินไปทางไหนนะคะที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเกิดความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งแล้วก็เปี่ยมด้วยความสุข นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเราจะเดินทางไหนถูกทางไปทางใดที่ถูกทางแล้วก็สามารถที่จะทำให้จิตเราเปี่ยมความสุขแล้วก็ ชะตาชีวิตพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามแล้วก็ความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์นะคะให้กับตัวเองทั้งโลกภายในแล้วก็โลกภายนอกโลกภายในก็คือ จิตวิญญาณจิตใต้สำนึกเรานะคะความสุขจากภายใน แล้วก็ส่งออกต่อโลกภายนอกเดี๋ยวเรามาดูกันใบแรกเลยนะคะ ว้าว Ace of Wands ดีมากๆเป็นการเริ่มต้นนะคะใครที่ เริ่มต้นคิดจะเริ่มต้นในเรื่องของการงาน หรือว่า อยากจะเปลี่ยนงานสามารถที่จะเปลี่ยนได้เลยนะช่วงนี้จะ สมความปรารถนาหมายถึงจะได้สิ่งที่ คุณต้องการหมายถึงว่าเราต้องการสิ่งต้องการทำแบบนี้เราก็จะได้สิ่งนั้นก็คือสมความปรารถนานั่นเองในเรื่องการงานนะ ช่วงนี้ก็ต้อง กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะ เดินต่อกล้าที่จะ ทิ้ง รากฐานเก่าๆที่มันไม่มั่นไม่มั่นคงนะคะแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กับสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตนะคะด้วยการเดินไปข้างหน้า อย่างสง่าผ่าเผยนะคะเปลี่ยนงานเปลี่ยนการได้หมดเลยชีวิตจะแฮปปี้หลาๆแล้วก็ดีขึ้นนั่นเอง ต่อไปใบที่สองนะคะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ทำสิ่งใดพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะพระเจ้าจักรวาลจะบอกเรานะคะว่าเราทำอะไรเราถึงจะพบความสุขแล้วก็ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เดี๋ยวเรามาดูกันใบต่อมา ว้าว my god สิบเหรียญ สิบเหรียญนี่บ่งบอกถึง บ่งบอกถึง ความจบครบสมบูรณ์นะคะ ของชีวิตของ เอ่อ คุณนะคะ ที่ เชื่อในพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะได้รับความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง เรื่องการงานการเงินการทอง การเงินสมบูรณ์แล้วนะคะ มีมือก้อนหนึ่งนะคะ ยื่นมาให้ในเรื่องของการงานค่ะ เริ่มต้นใหม่ได้ หรือว่าการงานที่ทำอยู่อาจจะได้รับในเรื่องของโบนัสเงินพิเศษ มีใครหยิบยื่นเงินทองมาให้เป็นกอบเป็นกำก็เป็นไปได้ แล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนโชคชะตานะคะ ก็จะได้รับเงินก้อนโตก้อนใหญ่ แล้วก็โชคลาภจะไหลมาเทมานะคะ แต่ต้อง อ่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในช่วงช่วงนี้นะ นี่ ดีมากๆเลย ต่อไป อีกใบหนึ่งนะคะ อันนี้คือ ได้รับสารจากคุรุนะคะ พลังงานภายในนะคะ แล้วก็เอามาส่งต่อให้กับเพื่อนทุกคนนะคะ ที่ยังรอคอยแล้วก็คิดถึงกันอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ <laughs> มีใครคิดถึงแล้วรอคอยเราบ้างไหม มา ใบที่สามตามมา โอมเพียง ใบที่สามตามมา โอ้โห สิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ ในการ เวลานี้นะ ก็คือการ แบ่งปัน แบ่งปันในเรื่องของการให้ทาน สร้างทานบารมีนะคะ แบ่งปันใครที่ อดอยากหรือยากไร้ขัดสนในเรื่องเงินทองนะคะ เรามีร้อยเราแบ่งสิบ มีหมื่นเรา ให้พัน มีแสนเราให้ เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามที่จิตเราให้แล้วเราไม่เกิดทุกข์ แล้วก็จิตเรา มีความสุขนั่นเอง เราให้ด้วยความสุขผู้รับก็มีความสุขเช่นกันนะคะ ก็คือการให้ทานแล้วก็สร้างทานสร้างบุญบารมีชีวิตคุณจะดีขึ้น แล้วก็ได้รับทรัพย์รับโชคอย่างแน่นอนค่ะ มันดีมากๆ และมันเพอร์เฟกต์มากนะคะ ถึงตอนเวลานี้นะคะ ก็ฝากทุกคนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นพลังกำลังใจนะคะ ให้กับแม่หมอคุณริต้าพยากรณ์ได้นะคะ ไม่เสียตังค์ <laughs> อ่ะ ใบต่อมาเรามาตามที่ขอบคุณ เราต้องขอบคุณศาสตร์ ไพ่ทาโร่นะคะ ที่มอบพลังงานศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มอบความแม่นยำ แล้วก็ มอบพลังงานที่สวยงามให้นะคะ ในคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูกันต่อที่ เรามาดูกันต่อที่ศาสตร์พรหมยานนะคะ ขอบคุณครูครูบาอาจารย์แล้วก็พี่ผู้คิดค่ะศาสตร์ ไพ่พรหมยานนะคะ ขอบคุณ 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 แล้วก็ขอบคุณ <laughs> ว้าว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ พลังงานศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดูดิว่าจะเชื่อมต่อกันไหม พลังงานศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจักรวาลนะคะ ให้เรา ประกอบภารกิจใดนะคะ ชีวิตเราถึงจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ชัชวาล แล้วก็ชีวิต มีความสุขนะ มาดูกันต่อ จับตรงนี้เลยนะ ไม่ต้องมา อ๋อ ไพ่พรหมญาณดูที่จะออกมาใน step level เดียวกันหรือไม่ โอ้โห ลมเพลลมพัดพระพายนะคะ ตัวตนก็คือ คือในช่วงจังหวะนี้นะคะ ห้าม สับสน อย่าสับสน อย่าลุกลี้ลุกลนนะคะ อย่ากระวนกระวาย ทำตัวนิ่งๆ อยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะ สิ่งที่ต้องการหรือปรารถนามันจะ มาเอง มันจะมาเอง ไอ้ที่สองตามมายังไง ช่วงจังหวะนี้นะคะ ความ ทุกข์ความเครียด มันจะเข้ามาหาตัวคุณได้อย่างง่ายดาย ถ้าเราไม่ปล่อยวาง แล้วก็สิ่งที่จะทำให้เรานั้นนะคะ ได้เจอความสุขความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง ขอเป็นใบที่สามคือคำตอบ โอ้โห สิ่งที่ทำให้เรา เกิดความสุขความสมบูรณ์ภายในจิตใจนะคะ ก็คือการละทิ้ง การละทิ้งการปล่อยวาง แล้วก็การโยนอดีตที่มัน ไม่ดีที่ทำให้ชีวิตนั้นบั่นทอน จิตใจนะคะ ก็คือ ปล่อยสิ่งที่มันไม่ใช่ตัดออกจากชีวิตไปนะคะ หรืออีกในหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่มี พลังงานที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คอยดูแลแล้วก็ปกปักรักษาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งไม่ดีจะออกจากตัวคุณโดยปริยายนะคะ ถ้าคุณเชื่อแล้วก็ศรัทธาในพลังงาน ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ยังไงเทพพระศุกร์ ใบนี้นะคะ ความ สุขความผาสุกจะเข้ามาถ้าคุณตัดความเครียดความกังวล แล้วก็ตัดความ ตัดสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตนะ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันนะ ก็ถ้าสิ่งไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องเอามา เอามาเข้า เอามาเข้าใน ในตัวเราในจิตเรานะ ไม่ต้องเอามาครุ่นคิดแค่นั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะทำให้คุณนั้นมีแต่ความสุขตลอดไปแล้วก็ตลอดนิรันดร์กาล แค่นั้นเองนะ อ่ะใบต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ศาสตร์พระแม่อุมากาลีนะคะ ช่วงนี้พระแม่มีคำเตือนแล้วก็คำบอกอะไรกับเรานะคะ แล้วถึงจะทำให้ชีวิตเรานั้นเกิดความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เปี่ยมไปด้วยความสุข แล้วก็ไม่ว่าจะปรารถนาสิ่งใดก็จะ อ่า สมความปรารถนาทุกประการมาดูกัน พระแม่นะคะ โอมเพียง อ๋อ ใบนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ เอ่อ อย่างที่บอกเลยนะ ก็คือไม่ครุ่นคิดอยู่กับเรื่องเดิมๆเก่าๆ ไม่คิดถึงเรื่องที่มัน มันไม่ดีนะ ที่ทำให้ตัวเรารู้สึกอ่อนแอลง